สวัสดีครับช่อง Motogame Thai นะครับ วันนี้จะมา ถ่ายรูป นะครับ อันนี้ไม่ได้นัด meeting อันนี้เขานัดถ่ายรูปกัน ก็ meeting ปีนี้ก็ไม่ได้ meeting นะครับ เพราะเนื่องจากว่าติดโควิด เราแค่มานัดถ่ายรูปถ่ายรูปนะครับอ่า ถ่ายรูปก็แยกย้ายกันไป แต่ว่า น้องน้องๆแต่ละคันก็แต่งสุดเหมือนกันนะครับ อ่านี่ดูนะครับ ไล่เลยนะครับ มีขาวส้มนะ ขาวส้มสองคันดำส้ม แล้วก็ดำของผม แล้วก็เทา นะครับ เทาดำสองคันนะครับ อ่า อันนี้เขานัดถ่ายรูปนะครับ อืม นี่เขาถ่ายรูปอยู่ครับ หามุม ตอนนี้ก็เขากำลังถ่ายรูปอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ รีวิวตัวนี้ก่อนเลย คันนี้นี่ คันรถอินโดนะครับ รถอินโดของแต่งอินโดเนาะ น็อตแต่งก็จะเป็น อินโดหมดทุกอย่างนะครับ น็อตแต่งตัวเนี้ย เป็นอินโดหมดเลยนะ ดูดิ สีอาจจะไม่เหมือนงานไทยนะครับ เห็นปะ ทุกอย่างนะครับ อันนี้เขาไล่น็อตเลด อ่า ต่อไปก็ ตรงนี้น็อต ของอินโดนะครับ จานก็เป็นของอินโดนะ ปั๊มพีเอปั๊มปั๊มโบนะครับ ปั๊มดิดหน้าโบ อ่า พวกดิดหน้าโบนะครับ สายทัดเบรกแต่ง นะ อ่า แล้วก็ น็อตแต่งนะครับ น็อตแต่งงานเวียดนามอินโดคล้ายๆกันนะครับ โอเค อันนี้ก็ สรุปคือไล่น็อตทั้งคันนะครับ อันเนี้ยแตกต่างกว่าชาวบ้านเขาเลย นี่ โอ้โห ของเล่นใหม่ของอินโดนะครับ นี่นี่นี่ ท่อท่อไทเทนะครับ รถคันนี้เดิมนะครับ ไล่เดิมทุกอย่างหมดทุกอย่าง ไม่มีอะไรเลย ส่วนนี้ก็ตัวแต่งนะครับ แผ่น แผ่นแผ่นพลาสติกแข็งอะเออ ประมาณนี้แหละ แล้วก็ ของอินโดเวียดนามหมดเลย โอ้โห สรุปคือคันนี้แต่ง ของงานเวียดนามอินโดนะครับ คล้ายๆกันนะ ผมจะพูดสองประเทศประมาณนี้ นี่ประมาณนี้นะครับ รถอินโด เออล้อแม็ก ล้อแม็กก็ตัวนี้นะครับ นี่ล้อแม็กของอินเอของงานเวียดนามหรืออินโดคล้ายๆกันนะ หัวจุกก็แต่งนะครับ หัวจุกเอียง เติมลมได้ง่ายขึ้น มันมีตรงนี้ด้วยนี่ นี่ตรงนี้แผ่นเขาทำแต่งเพิ่มนะ เพื่อกั้น น้ำเข้านะครับ นี่เอาพลาสติกกั้นไว้ เห็นปะ อืม บางโคลนนะครับ บางโคลนท้ายสั้น นะครับ คล้ายๆแบบผม นี่ นะครับ นี่คล้ายๆกันนะครับ โช้คนะครับ โช้คเหมือนกัน โช้ค วาย เอส ตัวแต่งคล้ายๆกันนะครับ โอเค มาดูคันต่อไป คันนี้นะครับ อ่า คันนี้ก็จะเป็น แต่งนะครับ แต่งคล้ายๆแนว touring นิดนึง สติกเกอร์ น่าจะเป็นของนัทเรซซิ่งนะครับ นี่ ต่อไปก็ตัวนี้ก็จะเป็นท้าย กันตก อ่า ท้ายกันตกก็จะใส่กล่องเสริมได้อะไรพวกนี้นะครับ พวกวิ่งแก๊สได้แพนด้าได้เนาะ ตัวนี้มันจะยาวขึ้น อันนี้ก็จะเป็นโช้ค วาย เอส จี ซ่า ใช่ปะเออ เป็น เอ่อ โช้คแก๊สนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแต่ง นะครับ ตัวแต่งให้มันยาวขึ้น มันต่างจากของเดิมนิดนึง อาจจะดูแบบว่าดูสวยงดงามขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็มือลิงแต่งนะ ตรงนี้ก็จะเป็นของงานเวียดนาม งานแต่งนะครับ อันนี้ก็อาวุธเพียบเลยนะครับ อาวุธชีวภาพ <laughs> นี่ครับ มีปุ่มแต่งไปหมดเลย นี่ อันนี้มีที่ชาร์จนะครับ เห็นปะ ที่ชาร์จเห็นปะ นี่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  นี่ นี่ ที่ชาร์จนะครับ นี่เห็นปะ นี่ครับ ที่ชาร์จ ยู เอส บี อันนี้ก็จะเป็นพวกสวิตช์ไฟต่างๆนะครับ อันนี้ก็แต่งมานะครับ อันนี้ก็กระจกปลายแฮนด์แต่ง อ่า มีที่จับมือถือนะครับ โอ้โห มีตั้งสองอันเลย สงสัยรวยจัดนะครับ <laughs> แล้วก็ น็อตแต่งนะครับ น่าจะเป็นน็อตเลสเงินเกือบทุกอย่างเลย นะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ นะครับ ไฟ แอล อี ดี เพื่อให้ไฟสว่างหน้าขึ้น แล้วก็คางแต่งนะครับ นี่คางแต่งคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ตัวนี้ก็ ยึดน็อตนะครับ ป้ายนะครับ ป้ายพวกพรบนะครับ อืม ยึดได้นะครับ อันนี้ก็ดิส ดิสหน้าสองพอร์ตนะครับ น่าจะเป็นของพิเศษเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ตัวเนี้ย ต่อไปก็จานแต่งนะครับ อืม แล้วก็ยึดน็อตด้วยเลสนะครับ น็อตเลสแล้วก็กันล้มแต่งนะครับ อืม อันนี้ก็ชิวแต่งนะครับ แล้วก็เจาะแต่งเอา อันนี้ก็ ที่จับนะครับ กันลื่น อืม ประมาณนี้นะครับ ส่วนท่อ ท่อผ่าหมกนะครับ น่าจะผ่าหมก อ่า ต่อไป มาดู ฝั่งนี้ จะเป็นท่อของ เอ่อ คลิกตัว แอล อี ดี นะครับ หรือไม่ก็ท่อพีเล็กคล้ายๆกันนะครับ ก็ใส่ตัวนี้กันได้นะครับ มันก็จะดูดูยาวขึ้นเนาะ แล้วก็อันนี้ ตัวหม้อน้ำนะครับ กาบหม้อน้ำก็จะเป็นของ H H อะไร เอช อาร์ ซี ป่ะ เออ เอช อาร์ ซี นะครับ แล้วก็บางโคนแต่งยาวตัวเก่าของผมนะครับ ก็มันจะทำให้สีกันได้นะครับนี่นะครับ ก็คันนี้ก็เป็นเหมือนกัน นี่นี่เห็นป่ะ สติกเกอร์เต็มไปหมดเลย ดูกูขับคลิกนะครับ <laughs> อ่าแค่นี้พอละ มาดูคันขาวส้มนะครับ คันขาวส้มคันนี้ก็จะมี เอ่อ มีอะไรมั่ง คันนี้จะแต่งแนวแบบ ยู เอฟ โอ นะครับ เอเลี่ยน เขาเรียกว่าเอเลี่ยนมากกว่า ไฟหน้าเหมือนผมนะครับ เห็นปะตัวสปอตไลท์ ไล่น็อตเลดไทเทนะครับ เลดไทเทสีน้ำเงิน อ่า ต่อไปก็น่าจะเป็นสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์คิ้ว คิ้วสีเหลือง อันนี้ก็จะเป็นฟิล์ม ฟิล์มลุ้งๆนะครับ โอเค อันนี้ของ Racing Boy นะครับ ประกับแฮนด์เหมือนเดิมนะ ข้างนี้ คันนู้นก็เหมือนกัน เหมือนเดิม แต่ข้างนี้ก็จะเป็นประกับแฮนด์แต่งงาน handmade นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น Racing Boy ตู้ปลานะครับ อืม คู่หนึ่งก็ประมาณ สองพัน มั้งนะครับ แล้วก็งานไทเทมีบางชิ้นนะครับ อันนี้เห็นปะนี่ของแต่งงานอินโด พวกงานเวียดนามนะครับ คันนี้ก็มีแต่งข้างล่างด้วยนี่นี่เศษตังนะครับ หลังตู้ไหนอะหลังตู้ <laughs> อ่า โอเคนะครับ อันนี้ก็ตัวแต่งนี่ เอช อาร์ ซี นะครับ เห็นปะงานเวียดนามนะครับ มาดูข้างในนะครับ นี่คันนี้หมกนะครับ ผ่าหมกนะครับ รถหมกนะครับ ท่อผ่าหมกด้วยป่ะไม่รู้ น่าจะผ่าหมกนะครับ ผ่าหมกหรือผ่าลั่นไม่รู้ ท่อรูเบลเลอร์เลยดู <laughs> ล้อแม็ก ล้อแม็กคลิกนะครับ ก็แต่งสีมาเป็นสีทองนะครับ อ่า มือลิง มือลิงแต่งนะครับ นี่น็อตเลดไทเทนะครับ แบบผมเลย ไล่คล้ายๆผมเลย โช้ค วาย เอส นะครับ อ่า วาย เอส แบบตัวแก๊สนะครับ โอเค ประมาณนี้สีก็แข็งพ่นมาเป็นแบบไล่สีเป็นม่วงๆไทเทนะครับ พับเท้าก็จะเป็นแผ่นพับเท้าตะเข้นะครับ อืม จระเข้เออ <laughs> แล้วก็สปริงนะครับ สปริงเป็นไทเท โอเค ประมาณนี้ ต่อไปมาดูคันอีกคันหนึ่งนะครับ โอเค คันนี้ท่อเดิมนะครับ เดิมทุกอย่างหมด คันนี้จะเน้นเดิมนะครับ แล้วก็บางโคนนะ บางโคนยาวก็จะเป็นชุบฟิล์มน้ำนะครับ โอเค คันนี้ก็จะแต่งเรียบดูง่ายๆนะครับ กระจกปลายแฮนด์อ่า สติกเกอร์นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ มาดูปั๊มนะครับ ปั๊มเดิมนะครับ อ่าอ่ามันลืมดูอีกคันหนึ่งปั๊มนี้ ปั๊มนี้ก็จะเป็นสองผ่อนนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ สายถัดแต่งนะครับนี่ โอเค ประมาณนี้นะครับ ให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะ เดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปกันอีกนะครับ รีวิวรถอ่ามาดูรถคันนี้ดีกว่า คันนี้แตกต่างสีกว่าชาวบ้านนะครับ แตกต่างกว่าชาวบ้านนะครับ คันนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นเนาะ เทาส้มนะครับ อ่า คันนี้ก็จะเน้นเคปล่าคาร์บอนเพียบเลยนะครับ เอ่อ ล้อนะครับ ล้อจะแต่งแบบสีเหมือนไทเท น็อตก็จะเป็นไทเทนะครับ แล้วก็ปั๊มเดิมนะไฟแต่งนะครับ ไฟแต่งเหมือนผมเลย โอเค ไฟแต่งเป็นสปอตไลท์นะ ตรงนี้ก็จะเป็นหุ้มคาร์บอน หุ้มคาร์บอนนะครับ หุ้มคาร์บอนหมดเลยนี่ สวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นธรรมดา อืม แต่เนี่ยก็จะหุ้มคาร์บอนด้วยกัน ตัวนี้ก็จะแต่งเต็มมากนะครับ คันนี้ แล้วก็สปริงนะครับ ไทเท น็อตไทเทนะครับ อืม ประมาณนี้ ว าย เอส นะครับ เป็นตัวโชว์แก๊สนะครับ นี่ แล้วก็ว่าไล่ไทเทเหมือนผมเลยนะครับ เหมือนผมทุกอย่าง แล้วก็มือลิง โอ้ เหมือนผมเลยแหมแสดงว่าห่าง แสดงว่าห่าง สั่งนะครับ สั่งจากเฮงสกู เออ น่าจะใช่เลย แบบคล้ายๆ เหมือนกันนะ คล้ายๆกัน แต่ตรงนี้ไม่เหมือน แต่มือลิงเหมือนมากเลย แต่สปริงผมไม่มีนะครับ แต่เขามี อุ้ย เจ๋งอะล้อแม็กนะครับ ก็ไม่ได้แต่งมานะครับ ไอ้ตรงหัวจุก หัวจุก เออยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ มาดูตรงนี้ดีกว่า ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเดิม แต่เป็นไฟท้ายที่ ใส่ตัวเสริมนะครับ ตัวแต่งเป็นฝาครอบไฟท้ายนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้เป็นคาร์บอน ตรงนี้ก็เป็นคาร์บอน ตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวเสริมงานงานหุ้มฟิล์ม ชุบฟิล์ม เออ อ่า ต่อไปก็งานชุบฟิล์มนะครับ อันนี้ของแต่งงานแล้วก็อันนี้ชุบฟิล์มนะครับ ของแต่ง ซึ่งจะแตกต่างคาร์บอนนะครับ คาร์บอนเนี่ยจะประมาณนี้ แต่ถ้าชุบฟิล์มก็จะประมาณนี้นะครับ ให้ดูความแตกต่างนิดนึง ชุบฟิล์มมันจะเรียบเนียบ แต่ความสดใสคาร์บอนจะดูประมาณนี้นะครับ ใช้แลกเกอร์เพื่อความเงาฉ่ำนะครับตรงส่วนตัวนี้ก็บังโคลนยาวนะครับ แบบผมนี่ยาวๆ แต่ผมเปลี่ยนเป็นท้ายสั้นละ ท้ายสั้นบังโคลนตัวนี้ ซุ้มบังโคลนนะครับ อ่า น็อตไทเทเหมือนของผมหมดทุกอย่างนะครับ ยกเว้นพับเท้านะครับ ไม่เหมือนของผม แต่พับเท้าเนี่ย ผมว่าเอาของเดิมยังดีกว่านะ ผมว่าน่าจะชุบ น่าจะเปลี่ยนเป็นของเดิมดีกว่า เพราะว่าของผมอะน็อตลูกปืนมัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตัวแต่งอะ ว่าจะเปลี่ยนเป็นของเดิมแล้วไปชุบดีกว่า ยัง work กว่านะ อืม คันนี้จะเป็นเน้นเทาส้มนะครับ อ่ายังมีอีกนะครับข้างหน้า นี่ เบรกมือเดิมแต่จะเป็นไล่น็อตไทเทตรงนี้หมด แล้วก็ เป็นมือยางนะครับ จับนิ่มนะครับ ตรงนี้ก็บิดคันเร่งกันคันเร่งค้างไว้นะครับ ให้คันเร่งค้างนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น งานหุ้มคาร์บอนนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นงานของเวียดนามอินโดนะครับ ตัวแต่ง คันนี้ก็ประกับเดิม โอเค ประมาณนี้นะครับ คันนี้แต่งเต็มนะครับ จัดว่าเต็มเลย ข้างหน้าก็จะมีตัวแต่งเสริม ตัวแต่งเสริมก็จะเป็นตัว เอ่อไฟหน้าคิ้วนะครับ แล้วก็ไฟหน้าครอบนะครับ หุ้มด้วยคาร์บอน โอ้โห โคตรโหดเลย คันนี้ถือว่า จัดว่าเต็มนะครับ คันนี้ก็จะหุ้ม นะครับ ฝาเสริมครอบครอบตรงครอบไฟข้างนะครับ นี่เป็นตัวงานหุ้มฟิล์มนะครับ ตัวเสริมนะครับ แล้วก็ตัวบังโคลนหน้านี่ ตัวเสริมแต่งนะครับ โอเค เดี๋ยว รีวิวเท่านี้ก่อนนะครับ ให้คนเขาถ่ายรูปก่อนนะครับ นี่ถ่ายแบบอยู่นะ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมมารีวิวให้ดูแบบ สรุปคร่าวๆก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ ให้ช่างเขาถ่ายรูปนะครับ ไล่ทีละคันเลยนี่ นะครับ แล้วก็พอถ่ายรูปเสร็จก็แตกแยกละเออแตกแยกย้ายได้เลยประมาณนี้เนาะ อืม เดี๋ยวไปชมผลงานเลยดีกว่านะครับ ก็